ตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามาเอิดนะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานใหญ่นี่ลูกเก้ยกูเป็นแล้ว มันได้เก้ปรีบอยแล้วในลาดกาเซ่นั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย ภูมิใจจังไอ้นายลูกเก้ยมากๆก็ไม่เกี่ยวกู ก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า เหลือไปนี่ ทีนี้ลูกกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู ใช่เอาพวกเพื่อนมันดีความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้ไอ้ปอดโจกฮักแต่จงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระจอมอะไรบ่นู้ ไม่เกี่ยวเกยอ่ะเลือดไปมึงอย่าลืมพวกเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตรัสได้ตรัสศีลข้อ3ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลยทำเย้ยจากหน้าไม่เกี่ยวจากนี้ให้รอดก่อน จากหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเพื่อนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความสุขกันมากมายว่าเมียหลวง มีหลวงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความสุขว่า มึงแลตั้งเกณฑ์ไหนเมียหลวงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละตึงเมียหลวงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียหลวงแก่ว่าเมียน้อยกลั้น จอยเครียดได้ก้องแต่ป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาต่อไปแล้วกูก็รักก็มันนุ ยังไม่ดีวะ ไอ้คนใจเวลาไปบ้านเมียน้อยมึงเห็นไหมไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเผา เวลาลบมาเมียหลวงลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรงใบแดงแห้งเปล่าข้าวแดกไม่ได้ข้าวเดินไม่รอดเส้นเลือดโคตรในสมองแตกตาย มึงแหละโบ้พวกเพื่อนโอ้ไอ้กูจัก นี่ลงเลย เอ้ยลูกกล้วยลูกหนุน ลูกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูก อย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงจะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทได้ยังเต่าใดมันลักชาติตายชาติได้ตายมอน ตายมอนเราทนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจาดเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจาดไอเทวดาอย่างไงมันมาเจอตาเห็นกี่ว่าจะไหล จะไหล เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวรลูกเปรตลูกเวรไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้น วันนู้นกี่ไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดากูชอบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นที่มันแรงที่มันว่าลูกหลา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคเลย ลูกคำ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจ ลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้แหละน่ากว้าง เนี่ยเป็นเพลงยุคนี้ที่เราวัดนั่งตอนนี้ไปเนาะ ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้นะ เพลงเนี้ยมาตั้นกูจบตอนที่มันลงไม่จานลงเพื่อที่ว่าไอ้ไรก็ฮิกมันจริงมันแดงยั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 งฮิกแม่ แม่ฮิกแม่ ร้องหรือมันมาตันแต่ละ ร้องอันเป็น นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้ง
อ๋อ